คำถามเดียวคือคำถามเรื่องของว่ามีการค้นบ้านที่มี
ใช่
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลอยู่ด้วยใช่ไหมครับใช่ครับได้รับรายงานมาแล้วครับยังไม่มีรายงานที่ใดยังไม่มีการขยายผลครับเมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกับท่าน
ใช่ค่ะ ได้ไหมคะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็กำลังดำเนินงานสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับเดี๋ยวคงต้องมีการตั้งคณะกรรมการครับ คำถามเดียวคือคำถามเรื่องของว่ามีการค้นบ้านที่มี
ใช่
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลอยู่ด้วยใช่ไหมครับใช่ครับได้รับรายงานมาแล้วครับได้รับรายงานมาแล้วครับ
ใช่ค่ะ ตกลงจากการรายงานเปิดเผยได้ไหมคะ
ยังไม่มีรายงานที่ใดยังไม่มีการขยายผลครับเมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกับท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็กำลังดำเนินงานสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับเดี๋ยวคงต้องมีการตั้งคณะกรรมการครับ
ค่ะ
นะครับที่มีเอกชนร่วมด้วยแล้วเพราะว่าผมว่าปัญหามันใหญ่มากนะครับตรงนี้ต้อง
เบื้องต้น เบื้องต้นท่านนายกได้สั่งการยังไงบ้างคะ
ยังไม่สั่งการครับเพราะยังสั่งไม่ได้เพราะยังไม่ทราบข้อมูลทั้งหมด
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็มีดำริไว้กับคุยกับที่ปรึกษาไว้ว่าน่าจะมีการตั้งคณะกรรมการที่มีเอกชนร่วมด้วยไม่ใช่เอกชนฮะหมายความว่าที่เป็น ที่ไม่ใช่ข้าราชการตำรวจ นะครับเพราะปัญหานี้มันเริ่มใหญ่มากแล้วมันผูกพันกันมาหลายเรื่องนะครับเดี๋ยวก็ต้องขอดูข้อมูลทีนึงแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับเรื่องเป็นเรื่องของขวัญและกำลังใจของพี่น้องประชาชนด้วย นะครับ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายที่ท่านนายกต้องการจะปราบล้างผู้มีอิทธิพลมาเฟียหรือว่าพวก
แน่นอนครับ ก็ควบคู่ไปกับที่รัฐมนตรีท่านรองนายกอนุทินพูดด้วยอันนี้มันก็ต้องมานั่งดูด้วยเหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ค่ะ
นะครับขอบคุณ
มันจะ
ขอบคุณ
มากครับ
เกี่ยวช่วงใกล้แต่งตั้งหรือเปล่าครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับช่วงใกล้แต่งตั้งผบใหม่ปะ
ไม่แน่ใจครับอาจจะต้องเกี่ยวทั้งหมดนะครับเพราะผมก็คง
สัปดาห์นี้เสร็จใช่ไหมคะเพราะแต่งตั้งผบ.ตร.
มัน ก็ตามจบก็ยังตามหมายอยู่วันที่27นะครับตามหมายอยู่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณครับ
ท่านรัฐมนตรีครับจะมี กำชับเรื่องเกี่ยวกับเว็บพนันบอลไอ้พนันอะไรนี้มากกว่ามหาไทยอะฮะพวกกฎหมายมันก็ดูอ่อนๆนะ
ก็ ไอ้เรื่องตรงนี้มันก็ต้องร่วมมือกันกับทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ ส่วน ทางมหาดไทยที่กำกับดูแลจังหวัดต่างๆ ของพวกนี้เป็นของผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามีคนมีสีเนี่ยเข้าไปร่วมอยู่ในเครือข่ายด้วย ตรงนี้เนี่ยมันเป็นความลำบากใจของมหาดไทยในการทำงาน
ก็ สิ่งที่แย่สุดก็คือคนที่ ถือกฎหมายทำผิดกฎหมายได้เองก็ต้องแก้ไขตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นนโยบายหนึ่งที่ จะพยายามไม่ให้เกิดขึ้นในส่วนที่ผมกำกับดูแลในกระทรวงมหาดไทย ก็เชื่อว่าผู้ที่กำกับดูแล ในหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็คงจะต้อง ป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น